ตีพิมพ์ในวารสารด้วยนะคะ เป็นวารสารของทางยุโรปเหนือค่ะ ว่าพบการตั้งถิ่นฐานของบรรพบุรุษบรรพบุรุษของชาวยุโรปเหนือละค่ะ อยู่ที่ประเทศในแถบเอเชีย ส่งผลให้ลูกหลานของชาวไวกิ้ง ชาวนอร์วีเจียนค่ะ เขาก็เลยตั้งเป้าการเดินทางมาประเทศไทยกันค่ะ โดยคอนเซปต์ง่ายๆของพวกเขาก็คือ ก็ในเมื่อบรรพบุรุษเราอ่ะยังเคยล่องเรือไปถึงประเทศไทยเลยทำไมเราจะไปถึงไม่ได้ล่ะ ถ้าไปเที่ยวกระบี่นะคะ แล้วไม่ได้ไปถ้ำไวกิ้งเนี่ยเหมือนกับพลาดไฮไลท์บางอย่างไปเลยละค่ะ เพราะว่าถ้ำไวกิ้งนะคะ หรือ Viking Cave เนี่ยตั้งอยู่ในตำบลอ่าวนาง อำเภอกระบี่ จังหวัดกระบี่นะคะ เรียกได้ว่าตรงนี้มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของทะเลอันดามันอันดับต้นๆเลยนะคะ เป็นบริเวณของเพิงผาถ้ำที่อยู่ทางทิศใต้ของเกาะพีพีเลค่ะ อยู่ตรงข้ามกับอ่าวมาหยาซึ่งไฮไลท์ของถ้ำไวกิ้งก็คือในนั้นนะคะมีภาพบนผนังถ้ำค่ะ เป็นรูปของเรือใบสามเสาหัวงอนๆนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเปิดที่มาของถ้ำไวกิ้งค่ะ กับเรื่องเล่าที่ชาวบ้านเขาพูดถึงเกี่ยวกับชาวไวกิ้งกันด้วยค่ะ ที่เพจเจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามันนะคะ ได้โพสต์ข้อความค่ะระบุว่าเราก็ไม่รู้ประวัติชัดเจนนะ เป็นเรื่องเล่าละกัน คือมีถ้ำแห่งหนึ่งที่มีร่องรอยของการอยู่อาศัยอยู่แถวๆเกาะพีพีจังหวัดกระบี่ โดยถ้ำเนี้ยหันหน้าออกสู่ทะเลไม่สามารถที่จะเดินเข้าถึงได้ และถูกพบโดยชาวประมง ทีนี้วันหนึ่งก็มีข้อมูลจากชาวประมงบอกว่าร่องรอยการอยู่อาศัยเนี่ยมันไม่น่าจะใช่คนท้องถิ่นแถบนี้นะ แล้วก็เลยมีเจ้าหน้าที่มาสำรวจดู แล้วก็พบหลักฐานค่ะว่าเป็นข้าวของของชาวสแกนดิเนเวียน หรือชาวไวกิ้งนั่นเองค่ะ ซึ่งในตอนแรกเนี่ยก็มีคนบอกว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้หรอก เพราะสมัยนู้นน่ะในยุคไวกิ้งอ่ะจากยุโรปเหนือเลยนะ สมัยก่อนเนี่ยเขาใช้เรือแล้วก็ต้องใช้แรงลม ต้องใช้พาย ไม่น่าจะมีทางที่ชาวไวกิ้งเนี่ยจะมาถึงประเทศไทยได้ ถ้าเปิดแผนที่ดูก็จะเห็นว่ามันไกลมากๆเลย มันคนละทวีปกันเลยอะนะ แต่ทีนี้มาศึกษาประวัติศาสตร์เพิ่มเติมก็พบว่าชาวไวกิ้งก็คือหนึ่งในกลุ่มที่เป็นนักสำรวจทางทะเล แล้วก็มีจุดเด่นในการประดิษฐ์เรือ แล้วก็เชี่ยวชาญชำนาญด้านการเดินเรือ ก็เลยมีการนำหลักฐานที่พบเนี่ยมาพิสูจน์จนในที่สุดถ้ำดังกล่าวก็เป็นถ้ำที่ชาวไวกิ้งเคยใช้พักอาศัยอยู่จริง ซึ่งตรงนี้เขาบอกนะคะว่าเป็นเรื่องเล่าที่ยังไม่ทราบระยะเวลาแน่ชัด แต่ว่าข้าวของเครื่องใช้เนี่ยมันรวมไปถึงสัญลักษณ์ในถ้ำที่บ่งบอกได้ว่าชาวไวกิ้งเคยมาอยู่อาศัยที่นี่ จากเรื่องเล่าอันนี้แหละค่ะ แล้วถ้ำนี้นะด้วยความสวยงามด้วยประวัติความเป็นมานะคะ มันก็เลยกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งในประเทศไทยค่ะอ่าทีนี้ต่อมาค่ะในช่วงปี เก้ ก้าสิบ ถึงปี สองพัน นะก็มีบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ละค่ะตีพิมพ์ในวารสารด้วยนะคะเป็นวารสารของทางยุโรปเหนือค่ะว่าพบการตั้งถิ่นฐานของบรรพบุรุษบรรพบุรุษของชาวยุโรปเหนือละค่ะอยู่ที่ประเทศในแถบเอเชียส่งผลให้ลูกหลานของชาวไวกิ้งชาวนอร์วีเจียนค่ะเขาก็เลยตั้งเป้าการเดินทางมาประเทศไทยกันค่ะโดยคอนเซปต์ง่ายๆของพวกเขาก็คือก็ในเมื่อบรรพบุรุษเราอ่ะยังเคยล่องเรือไปถึงประเทศไทยเลยทำไมเราจะไปถึงไม่ได้ล่ะอ่าการค้นพบเล็กๆนี้นะคะก็ส่งผลให้นักท่องเที่ยวจากยุโรปเหนือค่ะหลั่งไหลเข้ามาท่องเที่ยวแล้วก็พักผ่อนที่ภูเก็ตที่กระบี่เป็นจำนวนมากนับตั้งแต่วารสารนั้นออกมานะคะเรื่องนี้นะคะไม่ต้องสงสัยกันนานค่ะว่าตกลงเนี่ยเฮ้ยมันมีชาวไวกิ้งมาถึงเกาะพีพีนะมาถึงจังหวัดกระบี่จริงๆหรออ่าไม่ต้องสงสัยนานว่าจริงไม่จริงเพราะว่าต่อมาในคอมเมนต์ก็มีเฉลยจากเพจดังค่ะ Drama Addict นะคะเขาสรุปใจความให้ฟังค่ะบอกว่าภาพที่ถูกเจอข้างในเนี่ยเป็นภาพเรือสำเภาจากนานาประเทศเลยมีทั้งเรือไทยจีนเรือยุโรปเรืออาหรับบลาบลาเต็มไปหมดและภาพก็ค่อนข้างจะแม่นยำตรงกับสภาพเรือจริงๆของแต่ละชาติเลยนะวงเล็บไม่มีไวกิ้งจ้าคาดว่าเป็นที่หลบพายุของโจรสลัดเขาทีนี้โจรสลัดว่างๆไม่มีอะไรทำเลยนั่งวาดรูปซะเป็นที่ระลึกกันเออก็มีการศึกษาพบอีกว่ามันเก่าขนาดไหนภาพนี้ถูกเขียนขึ้นหลายยุคสมัยด้วยกันตั้งแต่ช่วงคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งไวกิ้งจะอยู่ช่วงก่อนคริสตศักราช หนึ่งพัน ค่ะสรุปว่าเขียนมาทีหลังไวกิ้งนะแต่ก็ยังเก่าอยู่ดีภาพล่าสุดที่ถูกเขียนเนี่ยถูกเขียนขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าค่ะมีระบุปีที่เขียนเอาไว้ด้วยเอาแล้วทำไมถึงถูกเรียกว่าถ้ำไวกิ้งทั้งที่มันไม่มีไวกิ้งเลยล่ะก็เพราะว่าชาวบ้านอ่ะคนที่ไปพบคนแรกๆเลยเขาขึ้นไปเก็บรังนกนางแอ่นค่ะแล้วทีนี้ชอบไวกิ้งมากเป็นพิเศษเลยแล้วชอบประวัติศาสตร์ทางยุโรปเนาะก็เลยเรียกถ้ำเนี้ยว่าถ้ำไวกิ้งเออด้านฝั่งของแอดมินเพจเจ้าหญิงน้อยนะคะเขาก็เข้ามาบอกค่ะบอกว่าจริงๆแล้วโพสต์เนี้ยของเขาอะไม่ได้มีอะไรนะมาดำน้ำแล้วก็เลยมาจอดพักตรงนี้ก็เห็นเรื่องราวนี้แล้วก็หยิบมาเล่านะคะกลายเป็นว่าได้รู้ความจริงซึ่งเรื่องเล่ากับข้อเท็จจริงเนี่ยบางทีมันก็เป็นแบบนี้แหละมันก็คลาดเคลื่อนไม่ตรงกันเนาะข้อเท็จจริงอาจจะพิสูจน์ได้หลังจากมีการบอกเล่าเป็นตำนานต่อๆกันไปแล้วเมื่อมีข้อเท็จจริงมาวางไว้ก็ทำให้เรื่องนี้มันสมบูรณ์นะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีอีกเรื่องนึงค่ะ